วันนี้ผมจะพามาดูการที่ทำให้ดอก ทุเรียนช่วงหางแย้ไม่ร่วงนะครับ ซึ่งต้นนี้ จะเห็นได้ว่าอยู่ติดเต็มหมดนะครับ ที่พื้นจะไม่มีร่วงลงมา เลยนะครับ มีแต่เกสรของ ดอกที่มันบานแล้วร่วงลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบนต้นนะครับ ว่าจะติดเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ ที่ทำให้ดอกไม่ร่วงเลยนะครับ ช่วงหางแย้ครับ อันนี้หางแย้ที่อยู่บนต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดู ปริมาณของหางแย้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อยู่บนต้น ไม่ร่วงเลยนะครับอย่าง นี่ครับ กำลังบานก็มีครับ ข้างบนครับยังเยอะเลยครับ นี่คือหางแย้ทั้งหมดเลยครับ ที่บานแล้วนะครับ อันนี้คือบานแล้วเต็มหมดเลย อันนี้ปัดเกสร ดอกออกไม่ถึงแล้วข้างบน นี่ เยอะขนาดนั้นเลยนะครับ ติดหมดเลย ตอนนี้ยังไม่ร่วงนะครับ ยังไม่ร่วงลงมาเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ในการที่จะทำให้ เกสรมัน แข็งแรงแล้วก็ไม่ร่วงนะครับ ทำให้ดอกหางแย้ตรงนี้ไม่ร่วง ติดเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่จะได้ดอก สมบูรณ์และก็ติดเยอะก็อยู่ที่การบำรุงใบนะครับ ทุกต้นของผมในแปลงนี้ใบจะสมบูรณ์หมดนะครับ เราเลี้ยงใบมาได้ชุดทั้ง3ชุดเต็มที่นะครับ ใบจะได้เขียวเข้มแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวดูดอกครับ ติดแบบนี้เลยครับ ดูใบนะครับ ดูความเขียวเข้มของใบนะครับ ทุกต้นนะครับใบจะเขียวเข้มแบบนี้เลยครับ สูตรในการบำรุงใบก็มีอยู่ในคลิปใน ช่องแล้วนะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ ช่วงที่ผมฉีดตัวป้องกัน หางแย้ร่วงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับก่อนดอกจะบานประมาณ1อาทิตย์นะครับ เราฉีด ซึ่งผมจะใช้ตัวที่เป็นฆ่าแมลงพวกเพลี้ยไฟผสมเข้าไปด้วยนะครับ ป้องกันไว้ก่อน ว่าช่วงที่ดอกบานเราจะไม่ฉีดแล้วนะครับ หลังจากดอกบานเสร็จ เราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ผมฉีดไปนะครับ ดู รอยที่ผมฉีดครับ นี่ ฉีดดอกนะครับ อันนี้ฉีดดอกเลย เน้นที่ดอกอย่างเดียวนะครับ ใบไม่ต้องนะครับ อันนี้ผมฉีดเอง เน้นได้ เน้นใบ เน้นดอกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตัวพาไปดูตัวยาที่ใช้ในการฉีด ให้ หางแย้เป็นขั้วเหนียวนะครับ ไม่ร่วงนะครับ ชุดนี้ที่ผมฉีด ก่อนดอกบานประมาณ1อาทิตย์นะครับ ซึ่งจะทำให้ขั้วเหนียวหลังจากที่ เป็นหางแย้จะเปอร์เซ็นต์การร่วงจะน้อยนะครับ ซึ่งจะมีตัวที่อันนี้เป็นกำจัดพวกเพลี้ยไฟแมลงปีกแข็ง ได้นะครับ ตัวนี้ มันเป็นฟิโฟนิลนะครับ ใช้ฟิโฟนิลนะครับ ซึ่ง มีหลายยี่ห้อใช้ชื่อการค้าแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับ สำหรับฟิโฟนิลผมใช้อยู่ที่ 20 ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับ อันนี้ เป็นแคลเซียม 10% โบรอน 1% นะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่ที่ 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวสำคัญเลยครับ ตัวนี้ใช้อยู่ที่ 10 ซีซีนะครับ ผมมีใช้กระบอกตวงตัวนี้ ครับดูดมา 10 ซีซีนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นชื่อการค้านะครับแมมมอสคอมบีอันนี้นะครับ ซึ่งส่วนประกอบก็จะมีแมกนีเซียม 1% นะครับกำมะถัน 3% เหล็ก 1% แล้วก็แมงกานีส 1% สังกะสี 3% นะครับ ตัวนี้ ใช้อยู่ที่ 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ อันนี้คือชุดที่ผมใช้ในการ ฉีดป้องกัน หางแย้ร่วงนะครับ